ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวน้ำตกลานรักจังหวัดนครนายกกันนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวตรงเซเว่นนี่นะครับ ตรงป้ายเยอะๆเนี่ยนะฮะ ทางไปอ่างเก็บน้ำ ห้วยปือนะครับ เราก็ตรงกันมาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวา ตรงนี้นะครับ ตรงศาลานี่นะครับ ก็จะผ่านสะพานสีชมพูนี้นะฮะ แล้วก็ตรงไปตาม Google Map ได้เลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกลานรัก วันนี้คนน้อยครับวันจันทร์ โอเคครับ ก็ถึงตรงบริเวณที่มีร้านค้านะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ผมบังนะครับ วันนี้วันจันทร์อีกแล้วผมมา น้ำตกลานรักนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหน้านะครับ ตรงนี้คือลำธารนะครับ อยู่ใกล้ๆกับที่ผมจอดรถเลยนะครับ จอดรถกันตรงนี้เลยนะครับ วันนี้วันจันทร์คนไม่เยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ด้านในกันครับ ตอนนี้ มาถึงทางเข้า ของน้ำตกแล้วนะครับ ก็จะเจอกับร้านค้าอยู่ทางด้านขวามือของเรานะครับ สำหรับที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าเล่นน้ำตกนะครับ แต่ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ มาถึงป้ายสีน้ำเงินนะครับ ที่เขียนว่า บ่อตาดน้ำตกลานรัก เดี๋ยวเราไปดูกันอีกป้ายหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ น้ำตกตาดหินกอง หมู่ 12 บ้านโนนบก ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านบนของน้ำตกกันดีกว่าครับ ระหว่างทางก็เดินผ่านลำธารมาแบบนี้นะครับ ระวังลื่นกันด้วยนะครับ เส้นทางก็เป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ ที่ต้อง ลำบากนิดนึงนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ระวังลื่นนะครับ
เดินมาตามทางนะครับ เรามาถึงทางขึ้นที่เป็นชั้นน้ำตกนะครับ น้ำตกน่าเล่นมากครับ <laughs> ลองลื่นนะเริ่มลื่นแล้วอ่ะ ถอดรองเท้ามาเนี่ย ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับมันเริ่มลื่นแล้วนะครับ เราจะลองขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้น่าเป็นจุดสไลเดอร์นะครับ ตรงนี้ก็น่าเป็นจุดสไลเดอร์ สวยมากเลยนะครับ ไปเดินไประวังลื่นนะ ไปเดินซ้ายเดินซ้าย ต้องระวังลื่นด้วยนะครับ น้ำตกลานรักครับ วันนี้ใครจะกล้าสไลเดอร์บ้างเนี่ยฮะ นี่คือทางสไลเดอร์นะครับ ระวังลื่นเด้อ ค่อยเดินปรับอ่ะ ถึงมือมา เดินขึ้นเลยลองลื่น มีน้ำแรงอยู่ น้ำตกลานรักนะครับ โอ้โหตรงนี้สวยมากครับ
ทำไมมันไม่เป็นสไลเดอร์อ่ะ
น้ำตกก็มีความชันครับ ต้องระวังลื่นด้วยนะครับ ถ้าใครจะมาก็ต้องระวัง ลื่น บริเวณนี้นะครับ เพราะเป็นที่ จุดสไลเดอร์ครับ ก็มีทางขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ ไปได้สองทางนะครับ
สไลเดอร์ ถ้าสไลเดอร์ลงอะไรจะไปหยุดตรงไหน
นี่คือเส้นทางสไลเดอร์นะครับที่ ทุกคนอยากจะมากันนะครับ ที่เราดูกัน ที่เป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้นะครับสไลเดอร์โอ้ยาวครับ น่าเล่นมากครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นนะครับ
มันพอต้องขึ้น
ไม่รู้ว่าข้างบนนั้น เดินไปอีกไกลเปล่า
เดินขึ้นไปได้อีกเหรอ
ก็เห็นในเขาไป
นี่เขาตรงนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวบังมาเดินดูนี่ก่อน
ไม่ไปไม่ได้เดียว
รอก่อน
เขาไปไกลไหม
ตรงนี้มันก็เป็น อีกทางหนึ่งที่เหมือนว่าจะเดินได้นะครับ แต่วันนี้เรามาวันจันทร์นะ ตรงนี้น่าจะเป็นอ่างจากุซซี่นะครับ น่าลงไปแช่มากเลยนะครับ ข้างหน้าก็สวยครับไปดูครับ โอเค มาดูอ่างจากุซซี่ ข้างหน้า หัวหน้าแช่น้ำนะ
เฮ้ย ลงมาแช่ให้ไหมไข่เออ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ ข้างหน้าน่าเล่นมากนะ นี่เหมือนอ่างจากุซซี่เลยนะครับ เราจะลองเดินไปข้างหน้านะครับ นี่สวยมากครับ
แล้วไปแช่น้ำใช่ไหม นี่มันต้องล นั่งตรงนี้น่ะ
ไม่ต้องเลย มองเงี้ยมองข้างหน้า
ก็สำหรับจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ เป็นจุดสไลเดอร์ธรรมชาติของน้ำตกที่นี่นะครับ น้ำตกลานรักนะครับ ผมก็ กำลังจะลงมาด้านล่างนะครับ แต่ช่วงแรกก็จะฝืดๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ค่อยๆดันตัวลงมา แล้วก็ มันก็เริ่มลื่นครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ
ก็สำหรับที่นี่นะครับน้ำตกลานรัก ตรงนครนายกนะครับ เข้าทางเดียวกับ อ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับ ตรงนี้ ผมการันตีเลยว่าน้ำดีมากแล้วก็ น้ำน่าเล่นมากครับตรงนี้ผมผ่านมาหลายครั้งมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เคยแวะสักทีครับ ครั้งนี้ได้แวะ ก็ไม่ผิดหวังครับ บังก็ชอบมากครับตรงนี้ เล่นน้ำตรงนี้ครับ ก็เป็นจุดที่สไลเดอร์ครับ เป็นจุดที่สไลเดอร์เมื่อกี้บังก็ ลองสไลเดอร์มาแล้วครั้งหนึ่งครับสนุกมากครับ ผมมา ในวันธรรมดานะครับ คนน้อยมาก ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะคนจะเยอะนิดนึงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้บังต้องกลับก่อนนะครับ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาใน one day trip ในวันจันทร์นะครับ และเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ กับช่วงนี้บังว่างครับ